สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดทิ้ง3ปอจุรีพรสินธุไพรลุยศึกร้อยเอ็ดจับมือน้องชายค่ายสีส้ม ทิ้งไพ่ลา3ปอจุรีพรสินธุไพรจับมือตระกูลสินธุไพรสายพรรคก้าวไกลคณะก้าวหน้าลุยชิงนายกอบจ.ร้อยเอ็ด จุรีพรสินธุไพรจับสัญญาณเลือกตั้งสมัยหน้าอำลาบ้านป่ารอยต่อขออภัยคนเสื้อแดงแต่ยังพึ่งใบบุญพ่อมดดำสุชาติตันเจริญ รู้ว่ากระแสเป็นรองจุรีพรสินธุไพรชิงเปิดตัวชิงนายกอบจ.ร้อยเอ็ดแต่ไก่โหในนามของผู้สมัครอิสระหลังลาออกจากสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ ดิฉันจุรีพรสินธุไพรลูกชาวนาอดีตใครทำไว้ที่พี่น้องไม่พอใจดิฉันน่ะจะขอแก้ไขและพัฒนาให้ดีขึ้น ถ้าคนเก่าทำดีอยู่แล้วดิฉันจะขอสานต่อและบูรณาการให้ดียิ่งขึ้นต่อไปค่ะ จูลี่หรือจุรีพรเดินหน้าหาเสียงด้วยแคมเปญเข้าถึงพึ่งได้ ลูกไทยบ้านขอเป็นทางเลือกใหม่เพื่อร้อยเอ็ดบ้านเราในสื่อโซเชียล เจลี่หรือจูลี่โปรโมตตัวเองเป็นนักธุรกิจ ผู้หญิง ผู้ประสบความสำเร็จทั้งโรงแรมในพัทยาและร้านอาหารตำนานคนอีสาน4สาขาพัทยากรุงเทพร้อยเอ็ดและยโสธร ส่วนคู่แข่งอีก2คนคือเสกสิทธิ์ ไวยนิยมพงศ์อดีตสสร้อยเอ็ดพรรคเพื่อไทยเพิ่งได้รับการเห็นชอบจากคณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยให้ลงสมัครนายกอบจ.ร้อยเอ็ดในนามพรรคเพื่อไทย คนถัดมาคือรัชนีพลซื่ออดีตนายกอบจ.ร้อยเอ็ด ยังไม่มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแต่รัชนีและสามีเอกภาพพลซื่อก็ออกมาเดินสายงานบุญตามปกติ ซบส้มคืนรังแดงจุรีพรสินธุไพรอดีตแกนนำนปช.พัทยาตัดสินใจอำลาคนแดนไกลมาสังกัดพรรคพลังประชารัฐเมื่อปลายปี 2561 เพราะการชักชวนของแรมโบ้อีสานเสกสกลอัฏฐาวงศ์ หลังเลือกตั้งปี 62 จุรีพรไม่ได้เป็นสสบัญชีรายชื่อพลังประชารัฐแต่ก็ได้เป็นข้าราชการการเมืองตำแหน่ง ประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีและที่ปรึกษารองประธานสภาสุชาติตันเจริญ ปลายปี 64 จุรีพรยังเคลื่อนไหวในแกนนำพลังประชารัฐจังหวัดร้อยเอ็ดแต่ขยับเข้าช่วงต้นปี 2565 กกต.ยื่นศาลให้เพิกถอนสิทธิการเลือกตั้งเอกภาพพลซื่อสมัยที่เป็นนายกอบจ.ร้อยเอ็ดระหว่างนั้นจุรีพรก็เริ่มเตรียมการลงสมัครนายกอบจ.ร้อยเอ็ดถ้าจำกันได้จุรีพรและแลมโบ้อีสานได้ปรึกษาหารือกันเรื่องของนายกอบจ.ร้อยเอ็ดจนกลายเป็นกรณีคลิปฉาวที่โด่งดัง เดือนพฤษภาคม 65 จุรีพร ได้ปลดป้ายพลังประชารัฐออกจากด้านหน้าสำนักงานในจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อเตรียมการลงสมัครนายกอบจ.ร้อยเอ็ดที่น่าสนใจจุรีพรได้น้องชายวิเชียรชนินสินธุไพร แกนนำพรรคก้าวไกลจังหวัดร้อยเอ็ดและสจ.ฟ้า พิมพ์วรีสินธุไพร สอบจ.ร้อยเอ็ด เขตอำเภอเกษตรวิสัยคณะก้าวหน้าให้การสนับสนุน พูดง่ายๆจุรีพรโบกมือลาพี่น้องสามปอก็กลับไปหาเครือข่าย ญาติตระกูลสินธุไพรเฉพาะสายพรรคก้าวไกลและคณะก้าวหน้าความคืบหน้าล่าสุดด่วนชวนหลีกภัยลงนามคำร้องฝ่ายค้านยื่นตีความนายก8ปีแล้วส่งศาลรัฐธรรมนูญ22สิงหาคมนี้ นายแพทย์สุกิจ อัตโถปกรณ์ที่ปรึกษาประธานสภาผู้แทนราษฎรให้สัมภาษณ์ถึงกรณีคำร้องของฝ่ายค้านที่ยื่นต่อประธานสภาเพื่อขอให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายแพทย์สุกิจกล่าวว่า นอกจากจะได้มีการแก้ไขเรื่องรายชื่อที่ฝ่ายค้านยื่นมาแล้วปรากฏว่าเมื่อมาตรวจสอบอีกครั้งพบว่า ทางสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรได้ให้เพิ่มเติมข้อความในบรรทัดที่2ของคำร้องที่ยื่นมา จากข้อความเดิมที่ว่าด้วยข้าพเจ้าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้มีรายชื่อท้ายคำร้องนี้ ซึ่งมีจำนวนไม่น้อยกว่า1ใน10ของสมาชิกเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎรที่มีความประสงค์ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยความเป็นนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เนื่องจากข้อความดังกล่าวเป็นข้อความที่ยังไม่สมบูรณ์ทางสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรจึงขอให้ผู้ยื่นคำร้อง เติมคำว่าตามมาตรา 170 วรรค 3 ประกอบมาตรา 83 ของรัฐธรรมนูญต่อท้ายคำว่า สมาชิกเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎรซึ่งผู้ร้องคือนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสสจังหวัดน่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรได้มาเติมข้อความดังกล่าวเรียบร้อยแล้ว นายแพทย์สุกิจกล่าวว่า หลังจากตรวจสอบรายชื่อ ทุกอย่างแล้วในช่วงเย็นวันนี้นายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรได้ลงนามในคำร้องดังกล่าวแล้วและเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรจะได้ไปยื่นคำร้องดังกล่าวต่อศาลรัฐธรรมนูญในช่วงเช้าของวันที่ 22 สิงหาคมนี้ด้วยหลังจากยื่นคำร้องแล้วจะแจ้งไปยังผู้ร้องให้ทราบต่อไป ความคืบหน้าล่าสุดนั่นไงวิษณุชี้ช่องหากศาลสั่งประยุทธ์หยุดทำหน้าที่ยังรักษาการนายกปรับคณะรัฐมนตรีได้ เมื่อเวลา 15:45 น.ที่ทำเนียบรัฐบาลนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงพรรคร่วมฝ่ายค้านยื่นหนังสือถึงนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาเพื่อขอส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย วาระการดำรงตำแหน่ง 8 ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเมื่อนายชวนยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญแล้วต้องรอว่าศาลจะดำเนินการอย่างไรหากศาลพิจารณาเองได้ก็จบแต่ถ้าศาลระบุว่าเกี่ยวพันกับนายกแล้วนายกจะว่าอย่างไรอย่างนี้ต้องตอบไป ผู้สื่อข่าวถามว่าขณะนี้นายกเป็นห่วงหรือไม่ว่าในสัปดาห์หน้าจะเป็นประธานประชุมครม.ได้หรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าสื่อต้องไปถามนายกเองว่ากังวลหรือไม่อย่างไรก็ตามระหว่างนี้นายกต้องบริหารราชการไปตามปกติจนกว่าศาลจะสั่งให้ยุติปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา 82 มาตรา 82 ระบุว่าหากมีเหตุอันสมควรศาลสามารถสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ได้ซึ่งในอดีตนั้นที่มีการฟ้องร้องกันและบางคดีนั้นศาลสั่งให้หยุดบางคดีศาลก็ไม่ได้สั่งให้หยุด โดยมาตรา 82 คือหยุดก่อนตัดสิน เพราะ ถ้าตัดสินแล้วไม่ต้องให้ศาลสั่งให้หยุดเพราะ ถ้าตัดสินแล้วก็กลับบ้าน เมื่อถามว่าหากศาลสั่งพลเอกประยุทธ์ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่จะต้องทำอย่างไร นายวิษณุกล่าวว่า ก็ต้องหยุด ส่วนคนที่ จะขึ้นรักษาการแทนนายกคือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีใช่หรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าเอาตรงๆพลเอกประยุทธ์ยังรักษาการได้แต่ในกรณีที่นายกรักษาการไม่ได้จะเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา 168 169 ที่ระบุว่าในกรณีที่นายกกระทำผิด ไม่ให้นายกรักษาการหรือถ้าครม.กระทำผิดครม.ก็รักษาการไม่ได้แล้วให้ปลัดกระทรวงทั้งหมดขึ้นมารักษาการ นายวิษณุยังกล่าวอีกว่าแต่ถ้าหากนายกพ้นด้วยกรณีอื่นนายกก็รักษาการได้เหมือนกับนายกยุบสภาก็รักษาการได้ นายกลาออกก็รักษาการได้หรือนายกถูกศาลสั่งว่าครบ8ปีแล้ว ก็ต้องออกนายกก็รักษาการได้ แต่นายกอาจจะขอไม่รักษาการถ้าอย่างนั้นน่ะจะเป็นสร2คือพลเอกประวิตร ส่วนกระแสข่าวยุบสภาก่อนครบวาระ8ปีขณะนี้ ยังมีสัญญาณนั้นอยู่หรือไม่นั้นนายวิษณุกล่าวว่าผมไม่เห็น พวกคุณเห็นสัญญาณกันที่ไหนผมไม่รู้คุณตีระฆังสั่นกระดิ่งกันตรงไหนว่าจะยุบสภา